องจะได้ไปแล้วทำยังไงนะ
สอนไม่ยัง
สอนแล้วค่ะ
เขาสอนมาแล้วค่ะ แต่หนูลืมไปแล้วค่ะ คุณลุงค่ะ
อธิษฐานยังอธิษฐานหรือยังอธิษฐานยัง
ยังค่ะพูด
ยังค่ะ
อธิษฐานก่อน
ต้องอธิษฐานก่อนใช่ไหมคะโอเค
พูดคำอธิษฐานเลยใช่ไหมคะ อ่าส่งไปให้ในไลน์แล้วแม่
อ่ะ เดี๋ยวเราจะอธิษฐาน กันก่อน ใช้สมาธิสูงมาก <laughs> ในการอ่าน ตัวหนังสือ ทำยังไงนะ
อ่ะถือให้แม่
อ่ะเธอทำก่อนไป
ถือให้แม่
ฉันจำไม่ได้หรอกเมื่อกี้
เขาบอกว่า อ่าเสร็จ
ยังอ่ะเสร็จ
นั่นแหละ
เสร็จ
แล้วค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วค่ะ
ยังไงบ้างคะ
เอาเลยตัดนี่เลย
อ่าตัดตรงนี้ตัดตรง
ข้าง
สองข้าง
ข้างอ่า สองข้าง
เสร็จแล้วก็ความเอามานี้ มานี้นั่นแหละถูกต้อง
อ่าเสร็จแล้วก็คว่ำ
คว่ำเลยลูกคว่ำ ไล่ไปเลยหนูไล่ทีละเส้นไปเลย
เบาๆนะระวังกระดอง
ไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆ หนูจะเอามือไปข้างหน้ากลางตัดได้เลยลูกตัดได้เลย เส้นเดียวเส้นเดียวพอเส้นเดียวเออเส้นนั้นแหละถูกต้อง ถูกต้องอ่ะปล่อยก็เลยปล่อยตรงลงมา
อ่า
คีบเชือกออกใช้ที่คีบลูกใช้ที่คีบ ใช้มือ กระยาวกระยาวให้หมด
โอเค
ให้หมดเก็บให้หมด
ไปไปปล่อยเลย
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้ว
สไลเดอร์
ว้าว
เอาไปสิลูก
เอาลูกไม่ยอมไป อ้าว ไปแล้ว หายไปแล้วค่ะ ฉันเห็นกล้ามเขาแล้วเขาลอยไปตรงนู้นแล้ว
แมงดาปล่อยได้นะลูกนะแมงดาปล่อยนี่ไปเลยนะแมงดาปล่อยได้เลย
อ่าอ่าปล่อยแมงดาไปแม่
ค่ะ แมงดา
แมงดาด้วย
แมงดาปล่อยได้
อ่านี่นะคะ
เอา
แมงดา สไลด์กลับหลังนะลูก
แล้ว
สอนเด็กให้ถอยหลังลงสไลเดอร์
<laughs> โอ้ยไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เขาโอเค เดี๋ยวเขาไปพลิกคว่ำพลิกหงายตัวเองได้ใช่ไหมคะคุณลุง
เดี๋ยวเขาช่วยเหลือตัวเองเขา
<laughs> เออจริงค่ะ
เออ โอเค อ่ะแม่ อุ้ยน้องไม่กล้ามกล้ามเขางอก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขางอกใหม่ได้
อ๋อ
ตัวเล็กอยู่ตัวเล็ก
เออ
กล้ามงอกได้
ขอโทษนะลูก
ไม่เจตนาเป็นไร
ไม่ได้เจตนา
ตัวเล็กอยู่ตัวเล็กอยู่
อ๋อนี่ไงเรา
งอกใหม่ได้
เอาตัวเล็กมา
ไปเขาไม่ยอมไป
น้องอย่าจับ
หนูยังยังงอกหลายปีลูก
เออ เนาะ
งอกหลาย
ใช่ไหมคะ
งอกอีกหลายทีเดี๋ยวเขาก็สลัด
เพราะว่าโตใหญ่ใช่ใช่เขาจะขึ้นมา
อ่า เดี๋ยวเขาก็สลัดทิ้งอยู่ดี
โอเคค่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตัวเล็กๆนี่อีกหลายเลยอ่ะ
ใช่ไหมคะ อ่
หลายรอบรอบ
เออ
าหลายรอบอีกหลายรอบ
อ่ะเทลไป <laughs> กล้ามหลุด
ฉันถ่ายให้ไหม
อูกล้ามหลุดแต่ไม่เป็นไรมันเป็นธรรมชาติเพราะอะไรมันหลุด เพราะว่าเขา ทิ้งอะไรนะ เพื่อให้ศัตรูทางธรรมชาติเขาได้กล้ามไปให้เขารอดชีวิตไงมันเป็นกลไกทางธรรมชาติของเขา ดูมีความรู้อีกแล้วแต่จริงๆ <laughs> support ตัวเองแหละตกใจหมดเลยกล้ามน้องหลุด